โบพิเศษเดี๋ยวจะมาบอกก็ คือการที่เรานั้นนะใช้ skill อ่ามันจะมี combo ที่แบบเราจะเจ็บอ่ะคือมันเป็น combo ที่แบบ มันไม่ได้ดูเหมือนแบบมันมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็พอที่จะแบบใช้ได้ คือไอ้ที่ผมบอกพอใช้ได้หมายถึง มันประมาณว่ามันแบบเอาไว้ใส่เท่ๆนะมันเป็น combo เท่ๆอ่าโอเคนะผม คือตอนแรกเลยคือ มันไล่เราใช่ปะ อือฮึไล่เราอย่างนี้เราใช้ม่านควันครับผมปิดบังวิสัยทัศน์ครับผมเสร็จแล้วเราก็ใช้อัตลักษณ์ร่องรอยนะครับร่องรอยขึ้นไปนะ อ่าทีนี้ใช่ปะอยู่ที่เคสลับต้องยอมแล้วนะ skill สองของไส้ดำ ดิ่งลงพื้นครับผม
ฮัลโหลครับท่านผู้ชมผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ Steamgaruka นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่น เออเราจะมารีวิว Addon My Hero Academia อัปเดตที่ สองจุดศูนย์ นะครับผมเป็นอัปเดตของ One for All เนาะก็เปิดมาเลย อันนี้คือ One for อันนี้คืออัตลักษณ์ที่อยู่ใน One for All นะครับที่ส่งทอดมาสู่รุ่นสู่รุ่น โอเคนะ แล้วเราก็ใส่ สวัสดีครับนี่คือ Dark Deku นะฮะ ยาวยังเท่ เท่แค่ไหนก็ดู One for Full Cowling ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วอืม ก็แบบเท่จ้าแล้วถ้าเปิดร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อย่างให้แต่ปิดก่อน ผมว่าผมถอดชุดดีกว่าแบบ จะให้ท่านผู้ชมดูไงว่าแบบ มันเป็นยังไง แต่ทำไมผมติดสโลว์วะ อ๋อมันเป็นการที่เราใช้ไอ้นี่เสร็จนะหลังจากใช้บอลพอเสร็จเราจะเจ็บแต่ติดสโลว์ อันนี้คือผมให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง อือฮึ ตอนนี้คือเราจะดูไม่เจ็บอ่ะนี่มันเริ่มขึ้นเต็มตัวแล้วนะอ่ะ เห็นปะ One for All เริ่มแตกฉาน ซึ่งเราก็ เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเห็น นี่เห็นปะอย่างเท่ แต่เราหยุดก่อนปึ๊บ อ่า โอเคเลยแล้วยังก็คือเราจะเจ็บ เราจะติดสโลว์แล้วเราจะเจ็บมาก นะครับ ก็ผมขออนุญาตไม่ใช่ผม ผมต้องปรับเป็นโหมด Survival ก่อนเนาะ ซึ่งกดตรงนี้เลยดีกว่า ปรับเป็นโหมด Survival ปุ๊บ อืม โอเคครับผมตอนนี้เราเป็นโหมด Survival แล้วเนาะ ผมไม่ได้อัพ strength ไม่ได้อัพอะไรนะ ก็คือเรามารีวิว skill กันเนาะ ก็มาใส่ก่อนนะ เดกุสูตร โอเคนะครับผม นี่คือเดกุ Dark Suit นะครับผม แล้วก็ผมต้องรีวิวอัตลักษณ์พวกนี้ด้วยเนาะ ก็มาเริ่มรีวิวตั้งแต่ One for All เลยดีกว่ามา One for All เมื่อกี้นะครับ ที่ผมโชว์ไปแล้วก็จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็พอเรากลับร่างเราก็จะติด Weakness ติด Wither Effect นะครับผม เหมือนเราเจ็บร่างกายเนาะ ก็คือเจ็บมาก เอื้อ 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 ก็คือจะตายได้ทั้ง One for All เลยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ ก็คือเจ็บ คือเจ็บแน่นอน ก็คือ ก็คือใช้ One for All คือเจ็บอะ อ่า โอเค มา ตอนที่ skill นี้ก่อน skill แรก เดี๋ยวผมเปิดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ เอ้ย สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วเราก็กด กดตรงปุ่มอะครับ แล้วนี่คือ Smash Detroit Smash นี่ไง โคตรเท่เลยใช่ไหมนะครับท่านผู้ชม ต่อยต้นไม้แตกเลย เดี๋ยวเราลองหาตัวต่อยดู มีตัวอะไรให้ต่อยบ้าง อยากจะรู้ว่า damage สักเท่าไหร่ดี อ่า ลองต่อยแกะก็ได้ครับผม Smash อืม แต่ damage ผมอาจจะไม่เต็มนะครับ เพราะผม ผมยังตี strength หรืออะไรยังไม่สุดนะ ก็ ประมาณนั้นก็โอเคนะครับผม มา มาต่อกันที่ skill ที่สองกันดีกว่า เปิด One for All สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มา คือตอนนี้ stat ผมอะค่อนข้างที่จะตันแล้วนะครับผม ก็มาดู damage ของ One for All ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยหรือไม่ดี หรือดู เออเดี๋ยวนะ One for All ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือผมไม่ได้จะแบบจะมาเน้น test damage อะไรขนาดนั้นนะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าผมจะมากด skill ให้ดูนะครับผมก็ skill ที่สองนะครับ ก็คือผมกดให้ดูเฉยนะครับผมก็เมื่อกี้ก็ใช้ Delaware Smash ไปเนาะก็ อือฮึคือมันไม่ควร cooldown นานนะ Delaware แล้วทำไมมันติด cooldown นานจัง ก็เป็น skill ดีดที่ damage ค่อนข้างเบานะครับผม แต่เราก็สามารถใช้ได้เนาะ มาต่อกันที่ skill ที่สามกันเลยนะครับผม อันนี้คือผมใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอแล้วนะครับผม สำหรับการโชว์ skill นี้เนาะ ปุ้ง โอเคนะครับ แต่แบบเผื่อท่านผู้ชมจะแบบขัดใจอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมมีเพชรอยู่ก็ใช้เพิ่มนะครับผม แล้วผมเปิด เดี๋ยวเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูเลยนะครับผม ทุก skill เลย แต่หากระสอบทรายแป๊บก็ มา วิลเลนวิลเลนวิลเลนเฮ้ย ไม่นะ โดนลุม ไม่นะ เจ็บจังเลย ซัมเมส อืม ก็คือ damage ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม จากที่เห็นเมื่อกี้ดูแล้ว ก็ สมัยอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มานี่ อืม อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ตีธรรมดาก็มี damage เนาะ แล้วมันจะเอาผมลงไปทำไมเนี่ย ไม่นะ เดี๋ยวลา เปิดอัตลักษณ์แล้วสินะ มาเลยครับ อัตลักษณ์ของรุ่นที่เจ็ด ได้เวลาใช้แล้วครับผม จังหวะนี้นะครับ จังหวะใช้สอยอัตลักษณ์เลย ไปเลย อัตลักษณ์ที่เจ็ด ล่องลอย โอ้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  ล่องลอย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  อันนี้คือกดดีลแวร์ใหม่แบบมี one for all ฟูขาวนะครับ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมใช้อัตลักษณ์ของรุ่นที่เจ็ดล่องลอยไปเมื่อกี้นะครับผม แต่เราได้ใช้เกินไปนะครับผม เรายังไม่ได้ต่อเลยนะครับผม เราต้องต่อก่อนนะ นี่ ต่อด้วยดีละแวร์สิ แล้ววิลเลนไปไหน เสกมา ดีละแวร์ครับ อุ้ยทำไม damage เบาจัง ตีธรรมดาแม่งเลยยี่สิบเก้าเนี่ยตีมากอืมเก่งมากเหรอ เก่งมากเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีละแวร์ใหม่ ดีละแวร์โอเคครับ damage ประมาณสิบหกเนาะ อืม คือแบบ ไม่ชัดเลยว่ะ damage ขีด damage ไม่ชัดเลย ทำไม เฮ้ยถีบตกอะไรนะ โอ้ยิงไม่โดน เออ ถอยไปเพื่อน ถ้าไม่อยากโดนเดท แต่นายก็ต้องโดนเดทอยู่ดี เฮ้ยแล้วเผลอใช้ นี่ไง ก็คือเห็น damage skill นี้ไปก่อนแล้วนะ เอาตัวเพราะผมดีดไม่โดนสักทีแล้ว อันนี้คือดีดโดนแล้วนะ คือแบบ damage แค่นี้จริงเหรอ บ้า ช่างเหอะ เอาละ กระโดดถีบสมัยอะไร ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็แรงอยู่ อื้อหื skill ที่สาม skill ที่สามที่ไม่นับ full cowl เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ผมจะขึ้นไปบนฟ้าแล้วทำไมผมมองขึ้นไปบนฟ้าไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้อะไรอะไรเนี่ยทำไมมันวิ่งมาเยอะแยะจังวะเฮ้ย smash เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วคือ smash ไม่ได้ คือตอนนี้คือพลังงานหมดเอ้ยไม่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 ต้องหยิบเพชรทันครับผม อืม smash อ๋อ กำราบผู้ร้ายเสร็จแล้วนะฮะ เพชรมีแค่นี้รู้สึกว่าจะใช้ไม่พอถ้าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่ามันจะเปลืองพลังงานเกินไปนะครับ คือผมแบบ เห็นไม่ชัดว่ะ คือ damage ของดีลแวร์คือผมต้อง ปรับเป็นครีเอทีฟจริง เพราะว่า เรามองกันไม่ชัดเลยดีลแวร์ คือ damage มันแค่นี้จริงเหรอท่านผู้ชมคือผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าแบบ damage ยิงไปแค่ศูนย์อะ ผมว่ามันไม่ใช่เว้ยแล้วยืนนิ่งๆไม่เป็นเหรอ สิบหกโอเคครับผม damage ดีลแวร์ตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้คือสิบหกนะครับผม ส่วนแมนเชสเตอร์เอ่อนี่คือแมนเชสเตอร์ใช่ไหม ท่าที่สามอ่ะเอาเป็นว่า ท่าที่สามคือ ผมปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะแล้วผมหาเพชรเดี๋ยวผมหยิบเพชรเพิ่มก่อน คือเรามารีวิวกันแบบง่ายๆก่อนนะก็คือ แมนเชสเตอร์นะครับ skill ที่สามนั่นแหละก็คือถ้าไม่เปิด One for All Full Cloud นะครับผมจะสามารถจะไม่สามารถสิจะไม่สามารถใช้แมนเชสเตอร์ได้นะครับผม skill ที่สามนั่นแหละเออ ก็คือเราจะถ้าเราไม่เปิด One for All คือเราจะเปิดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้แมนเชสเตอร์ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับผมถ้าจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ damage เมื่อกี้นี้ เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ผมก็มีหลุดพลาดตอนใช้ damage ไปแล้วแหละก็กดใหม่นะ อ่าฮะ รู้สึกเหมือนว่า damage มันจะเท่าๆกันนะครับผมซึ่งแบบ คือผมต้อง อัพอีกแล้วเนี่ยโอ้ คือหมดไวมาก one for all คือคุณจะหมดไวไปไหน ก็แบบมาเดี๋ยวลอง ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉยๆพอ รอ skill cooldown นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็สามารถจะใช้แมนเชสเตอร์ได้นะครับผม แล้ว damage ก็เหมือนจะเท่ากันเลยนะครับผมโอเคนะก็ทีนี้คือผมปิด One for All Full Cowling ก่อนนะเพราะว่ามันมีอะไรจะบอกนะครับผมท่านผู้ชมก็คือตอนเรากด skill ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ โอเคอันนี้คือ One for All น่าจะร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ เดี๋ยวนะ ปรับปรับนี่ก่อน ปรับเวลาเป็นกลางวันก่อนนะครับ โอเค ก็คือ one for all ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็คือ Delaware Detroit Smash อ่ะ ก็คือเรากดใช่ไหม เขาจะบอกว่าเขาต้องการ one for all หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือเราต้องกด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ full cowling ไม่งั้นเราจะใช้งานไม่ได้นะครับผม แล้วก็กดเลย แล้วทำไมมันกดไม่ได้ เออ มันบั๊กอะไรครับเนี่ย คือบางทีมันก็บั๊กนะครับผม กด skill แล้วมันไม่ คุณผู้ชมเปลี่ยนหรือผมกดไม่โดนก็ไม่แน่ใจนะ อ่า ต้องเปิด full cowling นะครับ คือเปิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือใช้ไม่ได้นะครับ ต่อยไม่ได้นะ ต้องเปิดร้อยนะครับ โอเคนะครับผม มา one for ยักษ์น้ำเปอร์เซ็นต์ จีโร่เอดีทอยส์สมาช ตุมตุมก็ damage ก็เห็นนะครับผมว่าทีเดียวด้องเลยนะครับผมก็ทีเดียวก็ลงไปนอนกับพื้นเลยนะครับผมก็นะ ก็นะก็คือผมต้องปรับเป็น Survivor ว่ะ ถ้าจะเกิดอยากให้ท่านผู้ชมเห็นผลชัดนะครับผมว่าตอนใช้มันเจ็บหรือเปล่า ก็ต้องปรับเป็น Survivor ดู skill ตอนนี้น่าจะชาร์จเสร็จแล้วนะครับผมก็มา วางหลายๆตัวเลย One for full cowling ยักษ์คือน้ำเปอร์เซ็นต์โตดีเดแวร์ดีทอยสมาร์ทบุมบุมบุมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นผลกันนะครับ ก็คือว่ามันก็แรงนะครับผมแต่ว่ามันก็มีโอกาสโดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับผมมันก็คือต้องโดนให้เต็มชุดนั่นแหละครับผมก็ตอนนี้รู้สึกเจ็บมากเลยนะครับ ก็ต้องรีบหมายถึงไม่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นคือแบบหมายถึงพลังงานอะคือน้อยมากเลยอะแบบหมดไวมากอะคือเราก็ต้องใช้สมาร์ทอ่ะโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะวิ่งมาอะไรนักหนาครับเนี่ยมันต้องแมนเชสเตอร์แล้วแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ใจเย็นใจเย็นคือกดไม่ติดอีกแล้วเฮ้ย smash ก็ได้ นี่ไงนี่แมนเชสเตอร์ smash ปูงโอเคนะครับผม ถือว่าเรารีวิว One for All ใหญ่เสร็จแล้วนะครับผม อัตลักษณ์สะสม One for All นะฮะ คือผมเรียก One for All ใหญ่ก็อย่าเพิ่งงงกันนะครับผม ก็คือหมายถึงเรารีวิว One for All ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ One for All เสร็จแล้วนะ แล้วตอนนี้นะครับผม เราจะมารีวิวอัตลักษณ์ที่อยู่ใน One for All กัน ก็คืออัตลักษณ์ของชิมุระนานะนะครับผม ซึ่ง skill เนี่ยคือเขาบอกว่าเราต้องถือมือข้างที่สองถึงจะล่องลอยได้นะครับผมก็คือเรากดล่องลอย ก็คือถือมือข้างที่สองอ่ะฮะเราไม่ต้องกด full cowling เราก็สามารถที่จะล่องลอยได้นะครับผมอ่าอย่างนี้เลยนะครับผม ซึ่งถามว่าการล่องลอยเนี่ย เปิด full cowling มันช่วยไหม ผมว่ามันไม่ได้ช่วยนะครับผมซึ่งตอนนี้คือลงก่อนนะครับผมก็ คือจะลอยไปไกลแล้วจ้า คือลงก่อนครับ ลงแล้วครับผม บินลงแล้วครับอืมล่องลอยอ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดบินหรอกแต่มันก็เหมือนบินนั่นแหละ อ่ะผมลองเปิดดูนะ ถามว่าช่วยไหม ก็มันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นเลย เหมือนไม่ช่วยหรือมันช่วยผมนี้คือผมไม่แน่ใจนะอ่าเห็นไหมมันก็ยังล่องลอยเหมือนเดิมนะครับอ๋อฮะโอเคนะผมได้เวลาปิดอัตลักษณ์ล่องลอยก่อนนะครับผมอือฮึปิดฟูลคาวนะครับผม แล้วก็คือเราจะเข้าสู่อีกอัตลักษณ์หนึ่งกันแล้วนะครับผมก็คืออัตลักษณ์ม่านควันนะครับผมอัตลักษณ์ม่านควันนะก็คือกดได้เลยนะครับปุ๊บนี่ครับผมจะปล่อยม่านควันออกมานะครับผมจะปิดบังทิวทัศน์วิสัยทัศน์ของศัตรูศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นม่านควันเราได้โอเคเราจะกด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 ปุ๊บเปิดม่านควันนะอันนี้คืออ่ะเห็นไหมคือแรกๆโดนต่อยใช่ปะพอหลังๆมันมองไม่เห็นเลยเว้ยมันโดนม่านควันโอ้เปิดฟูลคาวไม่ว้ายจากอะไรนั่นเหรอเว้ยไม่ได้เปิดมันพอโอ้โอ้ไม่ได้เปิดฟูลคาวใช้ไม่ได้หน่อยแน่พวกแกคือฉันจะเปิดฟูลคาวแล้วโอ้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะพอเฮ้ยคือจะไล่อะไรนักหนานี่ไงนี่ไงนี่ไงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยหยุดหยุดหยุดไล่หยุดไล่นี่เปิดม่านควันปิดบังวิสัยทัศน์แอบกินอาหารเห็นไหมครับผมว่าม่านควันเนี่ยมันใช้ได้ดีมากเลยเออแต่ก็ปิดบังได้ไม่ค่อยนานนักอืมใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นปิดบังวิสัยทัศน์อีกรอบจังหวะนี้แล้วครับผมกระโดดขึ้นที่สูงโอ้โหจะตายยากอะไรขนาดนั้นผู้นายใจเย็นๆใช้อัตลักษณ์ของชิมุระนานะบินหนีครับผมล่องลอย <laughs> ทำอะไรไม่ได้สินะก็พร้อมหรือยังที่จะโดน damage ท่านี้ ไม่ไง เคลื่อนที่บนอากาศ ชิวๆว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรงจะหมด กดเพชรก่อนเออ โอ้ no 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 โอเคนะ ตอนนี้ก็ปิดบังวิสัยทัศน์ อืม อะไรนะ อยู่ข้างบนนี้จ้า เออ ไม่นะ เปิดปิดภูเขาไปตอนไหน เปิดภูเขาก่อน เฮ้ย เปิดไม่ติด กดเปิดไม่ติดอีกแล้ว ไม่ คือจะวิ่งหนีวิลเลนทั้งวันไม่ได้นะเว้ยเดกู คือเมื่อไหร่จะ อ่า เรากันเข้า งั้นเราเข้าอัตลักษณ์นี้กันเลยละกัน อัตลักษณ์นี้เลยละกัน แต่กดอันนี้ไม่ติดอะดิ กดให้มันติดก่อน กดให้มันติดก่อน อย่าบั๊กครับเกม โอ้โห เกม คือจะให้ผมหนีตลอดเลยไม่ก็ไม่ใช่นะ มั่นควัน คือ กดกดกดครับ กดสิ มั่นควันอีกรอบ โอ้ มั่นควันติดกูดาว โอเค กระโดดขึ้นมาข้างบนก็ได้ ก็คือ คือแบบ โอเคนะ เราใช้ฟอร์ได้ละ full cowling ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค อืม ต่อยแม่งเลยครับ ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเลย โอเค พรุ่งนี้มันหยุดได้สักที มา เรามา ใช้อัตลักษณ์สุดท้ายเลยดีกว่าครับผม อัตลักษณ์เส้ดำนะ มาต่อกันที่อีกอัตลักษณ์กันดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมก็คืออัตลักษณ์แส้ดำนั่นเองนะครับผม อ่า ก็คือจะทำการ แส้ดำนะครับผมจะทำการปล่อยแส้ดำไปข้างหน้านะครับผมและดึงตัวเราไปนะครับ แปลกใจใช่ไหมล่ะทำไมท้องฟ้าหรือน้ำมันสวย ก็เพราะว่าผมใช้ Resource Pack Render Render Dragon กันนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับคนที่สนใจ Resource Pack Render Dragon ก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมมาเข้าเรื่องกันดีกว่าตอนนี้นะครับผมคือ นี่นะครับผมแส้ดำนะครับผมจะเกาะติดนะครับแล้วก็ทำการที่จะ เวลาเรากดปล่อยนะครับ ปล่อยจากการใช้แส้ดำเมื่อกี้ แส้ดำก็จะทำการเกาะติด แล้วพอเราทำการปล่อยแส้ดำเมื่อกี้ไป เราก็จะ ดึงตัวเอง เหวี่ยงไปหาแส้ดำนะครับ คล้ายๆเชือกอะแส้ดำมันก็เหมือนเชือกอะครับผมก็ สามารถ ใช้ช่วยในการเคลื่อนที่ได้นะครับผม สมมุตินะเราเปิด one for all ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็ เหวี่ยงแส้ดำนะครับผม ช่วยให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับผม อืม แล้วทำไมชอบตกน้ำเนี่ย ก็คือเราจะ อืมหืมตกอีกแล้ว ใช้แส้ดำนะครับ เหวี่ยงตัวเองขึ้นไป นี่เห็นปะเห็นประโยชน์ของแส้ดำหรือยังล่ะครับท่านผู้ชม ทั้งหลาย ก็คือพูดง่ายๆเลยก็คือแส้ดำกดปุ๊บ จะเหวี่ยงเราไปข้างหน้านะครับ อ่าฮะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ซึ่งลองกดใส่ม็อบดูนะครับผมก็จะเห็นว่าทำ damage ไปหก damage เนาะ แล้วก็ทำแรงเหวี่ยงนะครับผม อ่า ทีนี้เรามาต่อกันที่ท่าที่สองกันดีกว่านะครับผม ซึ่งเราปิด one for all ก่อนเนาะ ปิดภูเขาก่อน แล้วก็ใช้นะครับ มันก็คือการจับพวกม็อบอะครับผม กดดินได้ ก็คือจับจนเป็นอาหารแล้วเนี่ย ก็สามารถจับกดดินได้นะครับผม ซึ่งสามารถจับได้หลายหลายหลายตัวเลยนะครับผม ก็เห็นปะหลายตัวเนาะ คือจับเนี่ย คือแบบทั้งหมดมันอยู่ในกำมือผมอะครับ ก็วิดีโอพวกนี้ก็อยู่ในกำมือ จับกดดินไปดิ แล้วก็ขึ้นมาไง แล้วสุดท้ายนะครับผม มันก็จะจมดินไปนะ อืม และทีนี้นะครับผมท่านผู้ชม ทีนี้นะครับผมจะมีคอมโบพิเศษหรืออะไรจะมาบอกนะครับผมก็ คือการที่เรานั้นนะใช้ skill อ่า มันจะมี combo ที่แบบเราจะเจ็บอ่ะ คือมันเป็น combo ที่แบบมันไม่ได้ดูเหมือนแบบมันมีประโยชน์อะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็พอที่จะแบบใช้ได้ คือไอ้ที่ผมบอกพอใช้ได้หมายถึงมันประมาณว่ามันแบบเอาไว้ใส่เท่ๆนะครับผม มันเป็น combo เท่ๆ อ่า โอเคนะครับผม คือตอนแรกเลยคือ มันไล่เราใช่ปะ อือฮึ มันไล่เราอย่างนี้ เราใช้ม่านพรครับผม ปิดบังวิสัยทัศน์ครับผม เสร็จแล้วเราก็ใช้อัตลักษณ์ล่องลอยนะครับ ล่องลอยขึ้นไปนะครับผม อ่า ทีนี้ใช่ปะ อยู่ที่เคล็ดลับขั้นสุดยอดเราแล้วนะ skill สองของไส้ดำ ดิ่งลงพื้นครับผม โคตรที่จะโหดเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ลองไปใช้กันได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ สมัยแล้วนะครับผมก็ คือเราจมลงไปแล้วแหละ แต่ก็คือมาเราก็คือคือไม่ก็คือเรามาตรงดินเนี้ยเพราะเราใช้คอมโบนะครับ ซึ่งเราจะออกไม่ได้นั่นแหละนะ ก็เก็บไปใช้ทำกับโหมดครีเอทีฟหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมก็คือเก็บไปใช้ได้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือเราขึ้นไปข้างบนได้เนาะอันนี้คือผมพยายามใช้ร่องรอยขึ้นนะครับผม ก็ร่องรอยมันมันไม่ใช่อัตลักษณ์ทะลุนะ มันเป็นอัตลักษณ์ร่องรอยนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้มันสำรวจได้เลยนะครับผม ซึ่งใช้ขึ้นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อะถูกปะก็คืออันนี้คือผมปล่อยมันไปก่อนเลยแล้วกัน ผมดึงอัตลักษณ์ร่องรอยออกมาก่อน แล้วก็ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟเพื่อที่เราจะออกกันเนาะแล้วนี่มันเปรี้ยวแก๊สมากไง แต่ก็ช่างมันปล่อยมันไปนะครับผม ปล่อยมันไปดีปะวะทุกคน ก็ปล่อยมันไปเถอะ ก็คือเราก็ขึ้นไปนะครับ เราก็ขึ้นไปเหมือนเดิมได้ ก็แค่นี้แหละครับผม เป็นการใช้อัตลักษณ์นะครับผม แบบเป็นคอมโบนะครับผมก็เป็นคอมโบที่เจ๋งไม่น้อยเลยใช่ปะล่ะ มันเหมือนเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ท่านผู้ชมก็นะ ก็ทีนี้ก็ปรับก่อนเนาะ ปรับแบบกลางวันมาปิดคลิปกันดีกว่านะครับผม ปิดอย่างนี้แหละสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยเลยนะครับผม
และอย่าลืมกดกระดิ่ง
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ และรอบหน้าเราจะมารีวิวอัตลักษณ์อื่นๆกันนะครับผม ก็เห็นปะว่าเวลาเรากดบ่อยๆนะครับผม มันจะบั๊กนะ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ Smash!